หอมผักกะแยง ผู้ใดน้อเฮ็ดอ่อมกบ ฝนตกกบฮ้องอบอบ อยากกินอ่อมกบใส่ผักกะแยง สวัสดีครับพี่น้อง มาอีกแล้วพี่น้อง มาอีกแล้ว ตำบักถั่วยามมื้อเช้าพี่น้อง ตำบักถั่วพี่น้อง ไปหาหมอฮ้องก็มา ทอดซี่โครงหมูพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ บ่มีผักดอกมื้อนี้ ฟ้าวไหมพี่น้อง ไปโรงพยาบาล ไปตรวจเลือด ตรวจสุขภาพ เช็คร่างกาย ฟ้าว ห้ามกินข้าวเนาะ <laughs> ใส่หมวกมา บ่มีกันสาดพี่น้อง บ่มีกันสาด มากินอยู่หม่องเฮ็ดงานได้พี่น้อง มาเด้อ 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 บ่มีผักดอก ตำบักถั่วใส่บักกอก โอ้ย กบอุ้มมาพี่น้อง แซ่บแซ่บ ผักก็มี อีพ่ออีแม่ บวกกับหิวข้าวพี่น้อง <laughs> ตั้งกล้องเทิงจักรพี่น้อง เดี๋ยวบ่เห็นดอก ปีน <laughs> เอามา เอามา โอเค บ่มีผักพี่น้อง ฟ้าว ลืมผัก ย้านบ่ทันนัดหมอมื้อเช้า แต่ว่าก็แล้วไวอยู่ คนหลายอยู่ เฮ็ดเร็ว แซ่บแซ่บ ตำบักถั่ว กับทอดกระดูกหมูอ่อนพี่น้อง มันเข้ากัน กระเทียมพริกไทยหอม กินอยู่ร้านพี่น้อง ร้านเย็บผ้า ฟ้าวหลาย ลืมเอาฮอดผัก เวลา 10 นาที 5 นาที <laughs> คือว่าสิบ่แซ่บ ตำบักถั่วก็แซ่บ มันหวาน 150 จานเนี่ย <laughs> บักถั่ว บ้านเฮาตำจานเท่าไหร่ 50 บ่ ถ้าบักกอกหน่อยมันสมโอ้ยหัว ให้บักกอก แซ่บ มีเวลากินโดนๆ เลยแซ่บ วางเทิงจักรพี่น้อง ห้องข้างหลังนี่คือห้องตัดผ้า ห้องรีดผ้า ห้องตัดผ้า ข้างหลังนี่ก็สิเป็นด้ายพี่น้อง ด้ายเย็บผ้า มันตกสีพี่น้อง แซ่บ แซ่บอีกคือเก่า จักหน่อยเถ้าแก่ก็มา ซี่โครงหมูทอดกระเทียมพริกไทยอ่ะ เข้ากับตำถั่ว แซ่บแบบแคบๆ <laughs> เวทีหมอลำเอาเทิงจักรไปพี่น้อง จักรเย็บผ้าแล้ว อันนี้หิมะตกพี่น้อง ก็สิรินแซงแซะแซงแซะคือฝนนี่แหละ เปลี่ยนสถานที่กินพี่น้อง <laughs> กินอยู่หม่องเฮ็ดงานแน่ กินอยู่บ้านแน่ ขาดผัก แห้งค่ะ ตำถั่วแซ่บๆ เล็กน้อยใส่เสียเด้อ เหม็นแต้งแน่งแต้งแน่งหมดมือเด้อ ปลาแดก <laughs> ฟ้าวพี่น้อง มันมีกันสาดนะ กินข้าวแล้วให้กันสาด เห็นแล้วมันก็บ่อยู่หรอก ใส่หมวก <laughs> ซี่โครงหมูทอดกระเทียมพริกไทยพี่น้อง เย็นแน่จักหน่อย เอาไว้ในรถ <laughs> บ่อุ่นหรอก ขี้คร้านอุ่น บ่ทัน บ่ทันเวลา โอเค แค่นี้พี่น้อง ข้าวเช้า เฮ็ดงานวนไปพี่น้อง ปีนี้เฮาก็สิกินทีเดียว ตำบักถั่ว ซดน้ำเฮาก่อน โอ้ย เอาข้าวปุ้นลงด้วยเลย คือแซ่บ ก็พี่น้อง Ow-Ti-Sabai-Jai-By-Nang อยากกินหยังเฮ็ดกิน โอเคแล้วพี่น้อง ส่ำนี้แหละ คือตบตัวด้วยกล้วยนะ <laughs> ในการตบตัวมัน พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง บ๊ายบาย ปุ้นๆ พี่น้อง Ow-Ti-Sabai-Jai-By-Nang